เรื่องเล่าเรื่องบ้านร้างริมเทล เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งเป็นจังหวะสม่ำเสมอชายหาดเงียบสงบไร้ผู้คนมีเพียงบ้านไม้เก่า หลังหนึ่ง ตั้งโดดเดี่ยว ริมทะเลสีของมันซีดจางตามกาลเวลาหน้าต่างบางบานเปิดแง้มคล้ายกับมีใครเคยแอบมองออกมา นี่แหละที่เขาว่ากันว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ไอ้เทิดหนุ่มวัยสามสิบกว่าๆบอกกับเพื่อนสองคนที่ยืนข้างๆมัน ไอ้เมืองกับไอ้เลิศทั้งสามเป็นชาวประมงในหมู่บ้านใกล้ๆ ซึ่งได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับบ้านร้างนี้มานาน แปลกยังไงวะ ไอ้เมืองถามพลางมองบ้านหลังนั้น ด้วยสายตากึ่งกลัวกึ่งอยากรู้ ก็ไอ้พวกที่เคยมาพักในนี้มันว่ามีเสียงคนเดินทั้งที่ไม่มีใคร หรือบางทีตอนกลางคืน ได้ยินเสียงกระซิบเหมือนมีใครคุยกันในบ้านแต่เข้าไปดูก็ไม่เจอใคร ไอ้เลิศหัวเราะ เออหรือไม่ก็แค่ลมพัดทำให้ไม้ลั่น ไอ้เทิดส่ายหัวลมอะไรจะกระซิบเป็นเสียงคนได้วะ ทั้งสามคนมองหน้ากันแล้ว ไอ้เมืองก็เสนอขึ้นมา ถ้าอยากรู้จริงกูก็ว่าเข้าไปดูสักหน่อย ไอ้เลิศทำตาโตเข้าไปจริงๆเหรือวะ เออสิวะ หรือกลัวไอ้เมืองยั่ว กลัวบ้าอะไรล่ะ ไปก็ไป ไอ้เลิศบอกเสียงแข็งทั้งที่ใจไม่ค่อยแน่ ไอ้เทิดพยักหน้าถ้างั้นคืนนี้เจอกันที่นี่ คืนนั้นแสงจันทร์ทอดเงาลงบนชายหาดสามหนุ่มย่องเข้ามาที่บ้านร้างมือถือไฟฉายกันคนละอัน ไอ้เทิดลองผลักประตูไม้เก่าดังแอดดดกลิ่นอับโชยออกมาในทันที เฮ้ยเหม็นชะมัดไอ้เลิศยกมือขึ้นปิดจมูก ทั้งสามค่อยๆก้าวเข้าไปในบ้านห้องโถงกว้างมีข้าวของเก่าๆวางกระจัดกระจายโต๊ะไม้มีรอยขีดข่วนเหมือนมีคนเคยใช้มีดกรีด ดูนี่ดิไอ้เมืองส่องไฟไปที่กำแพงมีตัวหนังสือเก่าๆเขียนด้วยหมึกสีดำจางๆใครเข้ามาในบ้านหลังนี้จงระวังตัว ไอ้เลิศกลืนน้ำลายอะไรวะใครเขียนไว้ไม่รู้ แต่กูว่าเราไม่น่ามาเลยว่าไอ้เทิดเริ่มลังเลแต่ไม่ทันไรเสียงฝีเท้าดังขึ้นที่ชั้นสอง ตึกตึกตึกทั้งสามสะดุ้งโหยงรีบหันไฟฉายไปทางบันไดใครวะ ไอ้เมืองตะโกนถามแต่ไม่มีเสียงตอบไอ้เลิศเสียงสั่นหรือมันจะเป็น ไอ้เทิดไม่รอช้าเฮ้ยกูว่ารีบไปดูให้รู้เรื่อง พวกมันสามคนค่อยๆเดินขึ้นบันไดทีละก้าวเสียงไม้ลั่นเอียดเอียดอ ถึงชั้นบนไอ้เมืองกวาดไฟฉายไปทั่วเห็นว่ามีห้องหนึ่งประตูเปิดแง้มอยู่เฮ้ยมีใครอยู่ไหมไอ้เทิดตะโกนแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ไอ้เลิศยืนเกาะแขนไอ้เมืองแน่น กูว่าอย่าเข้าไปเลยว่าแต่ไอ้เมืองเดินนำเข้าไปก่อน ห้องนั้นมีเตียงเก่าที่ผ้าปูถูกฉีกขาดหมดหน้าต่างเปิดอ้าออกไปทางทะเลแล้วจู่ๆลมก็พัดเข้ามาแรงจนประตูปังปิดเองเฮ้ยไอ้เลิศร้องลั่นไอ้เมืองรีบพุ่งไปดึงประตูแต่ขยับไม่ออก อะไรวะเสียงฝีเท้าเริ่มเดินบนร่อนบอร่องทั้งที่ไม่มีใคร ไอ้เทิดหน้าเสียเฮ้ยใครอยู่ในนี้วะแล้วจู่ๆหน้าต่างก็ปิดเองเสียงดังปังไฟฉายของไอ้เลิศก็ดับพรึบเฮ้ยไฟฉายกูดับโธ่เว้ยออกกไปจากที่นี่กันเถอะไอ้เมืองพยายามดึงประตูแต่ไม่ทันไรเสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นจากหลังห้อง ฮือฮือฮือทั้งสามตัวแข็งทื่อค่อยๆหันไปมองทางเสียง ตรงมุมห้องมีเงาร่างของหญิงสาวคนหนึ่งนั่งหันหลังให้พวกมันผมยาวปรกหน้า ไอ้เลิศแทบจะขาสั่นใครวะเสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ฮ่าฮ่าฮ่าทันใดนั้นร่างหญิงสาวหันขวับมาทางพวกมันหน้าเลือนลางตาว่างเปล่า ออกไปพรึบไฟฉายทุกดวงดับลงพร้อมกันรุ่งเช้าชาวบ้านพบไอ้เทิดไอ้เมือง และไอ้เลิศนอนหมดสติอยู่หน้าบ้านร้างริมเทลพวกมันทั้งสามสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วพากันวิ่งเผ่น